อะไรครับบัวตองเป็นอะไรได้ยินได้ยินว่าโดนผึ้งต่อย
โดน ผึ้งต่อยครับ
โดนผึ้งต่อย
ครับ
โดนต่อยตรงไหน
ตรงตาครับ
ตาใต้ตาหรือ
ใต้ตาครับ
ใต้ตา เป็นเป็นมากไหม
ก็
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม นะครับวันนี้เราก็ได้พักช่วงตอน เย็นนะครับผมตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับ ดูแม่ครัวของเรานะครับทำอะไรวันนี้นะครับ วันนี้มีเมนู
ทอดปลานิล
ทอดปลานิลนะครับ
ต้มยำเห็ดฟาง
ครับนี้ก็ หลังนึ่งข้าวนะครับ ต้มยำเห็ดฟางด้วยนะครับโอ้มีหลายอย่างนะครับ ในวันนี้ผมจะพาไปถาม คอนทีมด้วยนะครับว่า ได้ยินว่าบัวตองโดน ผึ้งต่อยนะครับ คนทีมอยู่ไหนเนาะคนทีม อยู่ไหนครับมานี่หน่อยเร็วอยู่ไหนเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับเป็นไรครับบัวตองเป็นอะไรได้ยินได้ยินว่าโดนผึ้งต่อย
ครับ โดน ผึ้งต่อยครับ
โดนผึ้งต่อย
ครับ
โดนต่อยตรงไหน
ตรงตาครับ
ตาใต้ตาหรือ
ใต้ตาครับ
ใต้ตา เป็นเป็นมากไหม
ก็บวมเท่ากำปั้นครับ
<laughs> บวมเท่ากำปั้นเลยนะครับผมอยู่ตาสายตาฝั่งไหนตาฝั่งไหน
ครับ ทางไหน
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่ง ซ้าย
ฝั่งซ้าย
ซ้ายหรือขวา
ขวาขวา
ขวา
ขวา
หรือฝั่งขวา
แล้วเรามีอะไรพอจะทาให้เขาได้ไหม
มียาหม่องครับ
มียาหมอง
ครับ
โอ้เราต้องเพราะว่าเราไม่มี คือเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆร้านค้าร้านขายยานะครับไม่ค่อยมีนะครับเรามียาแผนโบราณก็คือยาหม่องแล้วก็ยาดมอะไรประมาณนี้ครับผมเราติดเนื้อติดตัวไว้นะครับ ในบัวตองอยู่ตรงไหนใกล้ไหม
ไม่ไกลครับ
พาไปดูหน่อย ครับเดี๋ยวพาไปแม่ไปดูนะครับผม นำทีมเลยครับนำทางเลยนำทางเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหาบัวตองก่อนนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมพี่ๆแม่ๆนะครับ ตอนกลางวันเราผูกติด กอไผ่นะครับ เราผูกใกล้กอไผ่เขาก็เลย ไปดึงกอไผ่ดึงใบไผ่มากินนะครับ ผึ้งก็ต่อยเอาไปที่ ตานะครับผมใต้ตาเดี๋ยวไปดูนะครับผม ตอนนี้เรามามามาถึงบัวตองแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้องนะครับ เจ็บไหมเนาะบัวตองเนาะ โอ้นี่นะครับ ตาฝั่งขวานะครับ บวมเลยนะครับผมแม่ๆนะครับ ฮัลโหลข้าวตองเข้า มาได้ไหมมา นี่นะครับ ตรงนี้นะครับใต้ตานะครับ บวมเลยนะครับแม่ๆนะครับ บวมเลยนะครับ เอาเอายาหมองมาทาน้องหน่อย เจ็บมากไหมบัว
บัว
โดน ฝั่งซ้ายโดนไหม
บัวครับ
ฝั่งซ้ายไม่ ฝั่งซ้ายไม่โดนนะครับโดนฝั่งขวานะครับ ใต้ตานะครับผมพี่ๆแม่ๆนะครับ
เอา
นะครับอยู่ใต้ตานะครับ ระวังตาด้วยระวังตาด้วย ทาลง ต่ำๆระวังโดนตาเดี๋ยวจะแสบตา ทาพอทุเลาก่อนนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะระคายเคืองหรือเปล่าครับยาหม่องนะครับไม่ไม่ค่อยสำหรับหนังช้างก็หนานะครับแต่เราก็ทา เราดูแลให้เขาอย่างดีนะครับ ตรงอื่นมีไหม
บัวครับนี่จะตรงตา
โดนตรงตาน้องบัวตองเอ้ย
เอา
เราก็ไม่รู้นะครับว่ากอไผ่ใบไผ่จะมีรังผึ้งนะครับ รังใหญ่ไหมคนที่
ไงอยู่ครับ
รังใหญ่นะครับคนที่บอกว่ารังใหญ่นะครับ ดูนะครับดูใต้ตาสังเกตได้เลยนะครับผมว่าเขาบวมนะครับ ทาอีก ทาอีกตัวทาตรง ตรงด้านบนนิดนึง
ให้มันจะบ่
เจ็บไหมบัวตองเจ็บไหม
ทางมันตอนวิ่ง
น้ำตาไหลด้วยนะครับพี่ๆแม่ๆต้องใช้ อาจจะเจ็บนะครับเจ็บนิดนึง ทาด้วยเดี๋ยวตอน
เอา
พรุ่งนี้เช้าค่อยไปหาร้านถ้าถ้าไม่ดีขึ้นนะครับ เออสงสัยเจ็บนะครับผมสงสัยเจ็บ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีนะครับผม เราก็ความผิดของเราเองนะครับผมเพราะว่าเรา
น่าเฮ้ย
ไม่ได้ดูดีๆนะครับเราไม่ได้ดูไม่ได้เช็คดีๆครับ เป็นกอไผ่เป็นใบไผ่ที่ หนานะครับเราก็มองไม่สามารถมองเห็นด้วยครับช้างก็ไปดึงใบไผ่ก็โดน ผึ้งต่อยนะครับผมใต้ตานะครับผม อ่ะแค่นี้ดูเนื้อตัวมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับมีใต้ตาฝั่งขวานะครับ ไปเจอน้อง ควานทีมไปเจอนะครับตอนที่เอาบัวตองมาอาบน้ำช่วงตอนกลางตอนตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆเราก็เลยทีนี้เราก็เข้าไปในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็ไม่มีร้านขายยานะครับ มีแต่ยาหม่องนะครับมีแต่ยาหม่องยาดมธรรมดานะครับ ก็พอทุเลานะครับพอทุเลาพอทาให้เขา ได้นะครับไม่รู้ว่าจะ ระคายเคืองระคายผิวหรือเปล่านะครับผมแค่ยาหม่องนะครับ บัวมานี่เร็วลง มามานี่มามาลองพี่มามา มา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  เจ็บไหมลูกเจ็บบ่ ห้าวห้าวนิ่งห้าวห้าว เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่ห้าวนิ่ง อู้ดูนะครับแม่แม่ครับ ก็บวมใหญ่พอสมควรนะครับ น้ำตาไหลเลยนะครับสงสัยจะเจ็บนะครับ
อันนี้
ฝั่งนี้โดนไหมฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนี้ธรรมดานะครับ
อันนี้แค่นี้ครับตอนเป็น
โอ้น้องทีมบอกว่าตอนนี้ ลดลงกว่าตอน หัวค่ำนะครับตอนหัวค่ำที่โดนต่อยนะครับบวมบวมมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ ดีขึ้นนะครับดีขึ้น เดี๋ยวขวบ ถึงครบรอบที่เขาต่อยก็คงจะยุบเองนะครับผมเหมือนเหมือนคนโดนโดนผึ้งต่อยนะครับผมแต่ว่าเขาโดนต่อยที่บริเวณ ใต้ตาเนื้ออ่อนๆนะครับก็เลยจะบวมนะครับผมถ้าโดนต่อยในผิวหนังแบบนี้ก็คงไม่เป็นไรนะครับ อันนี้โดนต่อยใต้ตาด้วยนะครับดูครับผมบวมเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้นนะครับ นี่กินหญ้า นะครับตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็บัวนี่ก็คำหมื่นนะครับผมนี่นะครับ เก๋ของเราอยู่ใกล้น้องเลยนะครับนอนใกล้กันนะครับ นี่นะครับคำหมื่นอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ กินไปลูกเดี๋ยวได้วันนี้ได้พาทุกท่านทุกคนมา ดูนะครับผม คงไม่เป็นไรมากนะครับผมเพราะว่าไม่ดีนะครับที่ผึ้งไม่โดนไม่โดนตานะครับ ถ้าต่อยโดนตานิ้วแย่เลยนะครับ อันนี้ยังดีนะครับที่ดูใต้ใต้ตานะครับ ตรงที่หนังผิวอ่อนด้วยนะครับ น้ำตาไหลเลยนะครับสงสัยคง คงเจ็บน่าดูครับน้องก็เป็น ช้างอายุเล็กๆแล้วก็ผิวเนื้อผิวหนังจะอ่อนๆนะครับผมไม่ ไม่หยาบนะครับไม่ค่อยหยาบไม่ค่อยแข็งนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูคำหมื่นต่อนะครับผม เก๋ของเรานะครับ คำหมื่นกินอะไรเนาะคำหมื่นกินตอสั่งข้าวนะครับ คำหมื่นกินตอสั่งข้าว อู้
ใช้ฟังไหนฟังว่ามีน้ำตา ไปฟ้าน้อยคนนั้น
เออ นะครับคำหมื่นเดินตามเราแล้วนะครับ คำหมื่น อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผมพี่ๆแม่ๆนะครับ เราผูกให้เขากินนี่ครับให้เขากินลูกข้าวนะครับผมให้กินลูกข้าวแบบนี้ครับผมเขียวๆอ่อนๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ ข้าวที่เกิดมานะครับ กินดีมากๆเลยนะครับ คำหมื่นดูน้องด้วยเด้อคำหมื่น วันนี้เราไปผูก ในป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรด้วยนะครับ บัวตองก็ไปโดนผึ้งต่อยนะครับ แต่คำหมื่นนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ได้เจอผึ้งต่อยนะครับ ก็ คงจะดีขึ้นนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้โดนตานะครับโดนใต้ตานะครับผึ้งต่อยใต้ตานะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าก็คงจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพัง คำหมื่นน้องบัวตองนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ